เจอแล้วกุญแจบ้านอ่ะลงมาอ่ะ
ไม่ได้
อะไรเนี่ย
ไม่ได้
ถ้าหนีไม่ออกเราจะไม่ได้ออกจากบ้านกันเลยเหรอเนี่ยเราจะบอกอะไรให้ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่กลัวแล้วนะ
อืม
เราอะมานั่งคิดดูแล้วว่าถ้าวันหนึ่งเราเจอผีแบบจะๆอย่างเงี้ย
อืม
เราจะคบเป็นเพื่อนเลยว้ายห้องนี้ ในห้องนี้ก็เคยเจอลาบูบูมากันลองของจริง
<laughs>
limited มีตัว แล้วนี่นะคะก็คือกองของเล่นที่เฌอแตมเล่นไว้ยังไม่เก็บค่ะ
โอ้โหแม่ปูเป้ซื้อกล้องมาใหม่แล้วครับเนี่ย
นี่ค่ะกล้องวิดีโอใหม่แม่
ทำไมมันเล็กน่ารักขนาดเนี้ย
ดูจอได้ด้วยนะถ่ายมาแล้วเป็นไง
โอ้โห
นี
รุ่นให่ม่
ไม่ใช่กล้องนี่โยเลโก้เราไปซื้อมาจากที่เลโก้แลนด์เก๋มากเลยนะเขาทำได้3อย่างในกล่องเนี้ยเป็นกล้องแบบนี้แล้วก็เป็นกล้องอันนี้ ที่เป็นกล้องวิดีโอที่เราเล่นเมื่อกี้แล้วก็เป็นโทรทัศน์แล้วกล้องถ่ายรูปเขามีฟิล์มด้วยนะอันนี้ก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดเล่นอันนี้เบื่อแล้วเดี๋ยวก็แกะแล้วก็ต่ออันใหม่ทีนี้เฌอแตมก็ต่อไว้ค่ะแม่จะมาเก็บโต๊ะแถวนี้
แล้วมายุ่งกับของเล่นเฌอแตมทำไมอะครับเนี่ย
ก็ของแม่หายสิ
อะไรหาย
กุญแจบ้านออกจากบ้านไม่ได้กุญแจบ้านหาย
นี่ไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
ก็เกินไปเพิ่งหายวันนี้กับขาตั้งกล้องอ่ะขาตั้งกล้องจะเห็นไหมสีขาวสูงๆที่เราไว้ถ่ายเซลฟี่อ่ะ
ไม่เห็น
ไม่รู้หายไปไหน เราก็หาห้องเฌอแตมนี่แหละแล้วเดินเข้ามาก็เห็นของเกะกะก็เลยเก็บซะหน่อย
อ๋อ
นี่หยิบขึ้นมาแล้วค่ะอยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นสิ่งนี้นะคะที่เลโก้แลนด์อีกแล้วค่ะทุกคนนี่คือสภาพของเรา3คนตอนเล่นรถไฟเหาะดูเฌอแตมดิเฌอแตมตาเหลือกอ่ะกลัวมากอ่ะจุ๊บจักแหลพ่อดูแม่ดิแม่กรีดหนักมากอ่ะคุณพ่อชิวมาก
พอชอบเล่นอะไรแบบนี้นะ
พ่อมันนั่งชิงช้าอยู่ <laughs> แล้วก็ นี่จะโชว์ค่ะอันนี้ก็คือเลโก้อีกอันหนึ่งที่เฌอแตมเขาเลือกเองคือจริงๆอ่ะแม่ให้โควต้าแค่1กล่องเท่านั้นค่ะในการที่จะซื้อกลับมาใช่ไหมแต่พอดีเขาลดตั้ง
อืม
40% น่ะแล้วก็บางอันเราไม่เห็นอันนี้ยังไม่เห็นในเมืองไทยอะไรเงี้ยก็เลยเอามาเขาต่อได้หลายแบบแล้วเดี๋ยวนี้อันนี้เป็นที่รดน้ำต้นไม้แล้วก็มีดอกไม้ข้างบนใช่ไหมเป็นแจกันที่เป็นรูปที่รดน้ำอันนี้เป็นรูปรองเท้าบูทอันนี้เป็นนก2ตัวอยู่กับดอกไม้
คือเลโก้กล่องเดียวแต่ต่อได้หลายแบบ3 in 1
นี่ แม่ ข้างหลังจะเห็นแบบใหญ่กว่าแล้วแม่ก็ซื้อของแม่เองมาด้วย1กล่องเพราะแม่ชอบต่อเลโก้นี่ค่ะ เป็นบ้านของคุณปู่อาร์ตอันนี้เป็นคอลเลกชันดิสนีย์100 ปีแล้วอันนี้ก็คือของที่มีอยู่แล้วนะคะหากันโต๊ะนี้แม่หาเสร็จแล้วค่ะโต๊ะนี้ไม่มีค่ะทุกคนเรามาหากันต่อดีกว่าเดี๋ยวมาดูในตู้เย็นก่อนว้ายโย
อะไรอะ
สาวๆผมแข็งโป๊กไปหมดเลยเห็นไหม
เขาไม่มีชีวิตแล้วใช่ไหมถึงต้องเอามาแช่ในห้องเย็นแบบนี้ดูสิตัวแข็งทื่อหมดเลย
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะผมแบบอย่างแข็งแล้วดูคนนี้ทำมือพี่จ๋า คือสี่สาวเนี้ยค่ะแม่แยกออกมาจากกล่องเก็บตุ๊กตาเฌอแตมคือแม่จะมีกล่องที่เขาเล่นได้แต่ว่าสี่สาวเนี้ยแม่รู้สึกว่าแม่อยากจะเก็บเขาดีๆแหละเพราะว่ากลับมาดูแล้วสวยแล้วเขาเยินมากแต่ละคนดูผมเผ้าสิแล้วเฌอแตมก็มาถามว่าแม่เอาออกมาทำไมแม่ก็บอกว่าแม่จะพาเขาไปรักษาเพราะเขาเยินแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วแม่จะไปใส่ตู้โชว์ดูคนนี้สิหัวแตกหมดเลยเห็นปะ เลอะอะไรไม่รู้เนี่ยผมเผ้าจากกะว่าเอาไปสระผมทำผมใหม่ คนนี้อีกคนเนี่ยกระเซาะกระเซิงเลยอะคนนี้เป็นบาร์บี้รุ่นโชว์ด้วยนะรุ่นแฟชั่นน่ะแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะเอาไปรักษา เฌอแตมคงนึกว่าเป็นไข้ตัวร้อนเลยมาแช่ตู้เย็นแน่เลยอะไม่ได้นะคะสี่ตัวนี้แม่ยึดคืนแม่ไม่ให้เล่นแล้วนี่สลามนะคะขวดน่ารักดีนะแต่ว่าเนื้อแม่ไม่ค่อยชอบแม่เก็บเอาไว้เผื่อเราไว้เล่นละครกัน อยู่ดูข้างในดิเห็นอะไรขาวๆเป็นเม็ดๆปะเห็นปะ
ไข่กบ
ไม่ใช่
ข้าวสารอาหารแห้ง
เราคิดว่าเป็นข้าวเพราะว่าเราเคยเอาหม้อที่ใส่ข้าวไปในนี้แล้วเด็กๆก็เอาข้าวไปใส่ในทุกอย่างอ่ะนี่เดี๋ยวเราจะทิ้งแล้วถ้างั้นอ่ะอันนี้นะคะกะว่าจะทิ้งแล้วก็อาจจะล้างขวดเอาขวดไว้เป็น prop เพราะมันดูอีมากเลยเนี่ย
เชื่อได้ไงว่าคือสลามอาจจะเป็นขี้มูก
บ้าอี
ขี้มูกเด็กแบบมาเล่นกันทุกคนแล้วก็ค่อยๆแคะกันทีละคนแล้วก็เก็บสะสมไว้อย่างเงี้ย
อี ไม่
จนได้เยอะขนาดนี้
ขี้มูกหก เอาออกเอาออกนี่เอาออกอะไรอยู่ในไมโครเวฟอะ
อะไร
ป๊อปคอร์น
ทำป๊อปคอร์นกินกัน
แต่มันต้องแกะก่อนสิแล้วมันต้องใช้ไมโครเวฟจริงด้วยอันนี้มันทำไม่ได้
เขารู้ไงว่าทำไม่ได้เขาก็เลยไม่แกะ
อ๋อสงสัยเอามาเล่นกันแน่เลยอะเอาของใช้เอาของกินมาเล่นกันอีกแล้วนะคะไม่ได้ค่ะไม่ใช่ของเล่นนี่อันนี้นะคะตู้หนีบตุ๊กตานะที่เด็กๆชอบเล่นกันมากเลยอะแต่ข้างในอะไม่ค่อยมีอะไรว้ายกุญแจบ้านเจอแล้วกุญแจบ้าน
เอ้าเข้าไปได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิเอาเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
แล้วจะเอาออกไงอะครับ
เฮ้ยโยมเป็นตู้หนีบเราต้องหนีบออกมาสิ เดือดร้อนแล้วแม่ยังหนีบไม่ค่อยได้อยู่ด้วยเนี่ยแล้วยังไงอะถ้าหนีบไม่ออกเราจะไม่ได้ออกจากบ้านกันเลยเหรอเนี่ยชีวิตนี้ขึ้นอยู่กับการหนีบของแม่ครั้งนี้แล้วค่ะ
เด็กๆเขาคงแบบว่าอยากจะเล่นอะไรสนุกสนุกเหมือนกับมีรางวัลใหญ่มั่งแล้วเห็นกุญแจบ้านของแม่ปูเป้เป็นรางวัลใหญ่มั้งเอาเข้าไปเลย
ใช่อะสิ ใครหนีบอันนี้ได้นะได้บ้านเราไปเลยอะ
ไม่ได้เราจะปล่อยให้ใครหนีไปก่อนไม่ได้แม่ปูเป้ต้องเอาบ้านเราคืนมา
มาฝีมือแม่เอง หนีบยังไงก่อน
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 โอ้
เดินหน้าทำไงเดินหน้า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 
โหแม่ปูเป้
เฮ้ย
ดูท่าทางมันจะเป็นไปได้ยากมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอ้าสิอ้า ขึ้นขึ้นก่อนขึ้นขึ้น ขึ้นไป
โอ้อึ๊บโอ้ย
โอ๊ยอ้าลงมาอ้าอ้า
ไม่ได้
อ้าทำไงดีอะ
ไม่ได้
ทำไงดีอะโย ไอ้
อุ้ยเราได้แจ็คพอตครับรางวัลใหญ่ลงมาเต็มเลย
ไอ้ โย
โอ้โห
ว้ายโย
แม่ปูเป้แจ็คพอตแตก
ออกมากันใหญ่เลยนี่
ร้านตู้คีบทั้งหลายเห็นหน้าแม่ปูเป้อย่าเชิญเข้าร้านนะ
ว้ายนี่ไงใกล้แล้ว บ้านเราจะออกมาแล้วโย
หนีบยังไงจะไม่ได้แม่ปูเป้เอ้ยอ่อกมาแล้วแม่ปูเป้ขี้โกง
นี เราได้บ้านของเราคืนมาแล้วค่ะทุกคน
ขี้โกงชัดๆ
ก็ตู้เราอะ นี่ตู้เราอะเราได้มาแล้วค่ะกุญแจบ้าน
เหลืออะไรนะ
ขาตั้งโทรศัพท์เซลฟี่ของแม่
ลองถามน้องกลุ่มนี้ไหมน้องกลุ่มนี้เห็นบ้างหรือเปล่า
นั่งกันอยู่เต็มไปหมดเลยอะจะทำคนไหนดีอะ
CCTV
กล้องวงจรปิดแม่หลายมีตาหลายคู่มากนะคะแมวจังเน่เน่เห็นขาตั้งกล้องแม่ไหม
ไม่เห็นเลยอะแม่ปูเป้
โห มัวแต่เล่นกันนะสิไม่ช่วยแม่เฝ้าของเลยอะ
ขอโทษทีนะแม่ปูเป้
ทีหลังอะถ้าเฌอแตมเอาอะไรแปลกๆเข้ามาในห้องเนี้ยรีบวิ่งไปบอกแม่เลยนะ
โอเคครับแม่ปูเป้
โย
แม่ปูเป้ตัวร้อนมาครับเนี่ย
ตัวไม่ร้อนแต่เรามีอะไรจะบอกเมื่อกี้คนนั้นกระพริบตาใส่เรา จริงๆกระพริบตาแบบนี้กระพริบข้างเดียว
ขนลุก
ในกล้องเห็นไหมอะโยจับว่าอยู่ดีๆเขาก็พริบตาข้างหนึ่งอะงี้ใส่เราอะตอนเราคุยด้วยอะแปลว่าคนนี้คุยกันรู้เรื่องเดี๋ยวเราใจคนนี้ไปนอนในห้อง
ปิ๊ง แม่ปูเป้เจออะไรแปลกๆนี้บ่อยนะ
โอ้ยอยากเล่าเรื่องผีวันก่อนเจอในห้องนอนเลยเจอจังๆเลยค่ะกลางดึกเดินไปเจอจังๆเลยอะโยเราอยากทำวิดีโอเล่าเรื่องผีอะเด็กๆก็มาขอกันเยอะเลยโยจะเล่ากับเราวะ
ไม่เอาอะโยกลัว
เราก็กลัว แม่ไม่กล้าเล่าคนเดียวแม่กลัว คนนี้ขึ้นห้องเลยดีกว่าไปไฟกับผีในห้องนอนให้หน่อยไป
นี่ไงก็เอาคนนี้มาเล่าด้วย
เราจะบอกอะไรให้ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่กลัวแล้วนะเราอะมานั่งคิดดูแล้วว่าถ้าวันหนึ่งเราเจอผีแบบจะๆอย่างเงี้ยเราจะคบเป็นเพื่อนเลย ไปไหนไปด้วยกันเลยแต่ว่า ว้ายห้องนี้ ในห้องนี้ก็เคยเจอ แต่ว่ามาแบบสภาพดีๆอ่ะเป็นเพื่อนกันได้ห้องนี้ชะตามเคยเจอจะ ตรงนี้ แม่เคยเจอเองตรงนู้น
พูดไปนี่เด็กๆไม่กล้ามาบ้านแม่ปูเป้แล้วนะ
ขนลุกหมดแล้วเนี่ย
นี่เราพูดเล่นใช่ไหมไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องจริง แม่อำ
ผีไม่มีในโลกหรอก
ไม่มี
ถ้ามีก็มาหาแม่ปูเป้เลยคืนนี้
หาโยมั่งดีมาค่ะเราเข้าไปในโซนนู้นกันแล้วค่ะ
นี่เขาเห็นเราเข้ามาบ่อยใช่ไหมเนี่ยเขาเลยสร้างกำแพงเมืองจีนมาล้อมรอบไว้อย่างนี้
คืออันเนี้ยสร้างประตูมาหนาแน่นขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลยเนี่ย นี่เราว่าครั้งหน้าจะแต่ก่อกำแพงปิดล็อกห้องเลยอะ
นั่นแหละสิ
แต่เราต้องเข้าเพราะของเรายังหาไม่เจอล็อกซี่แม่ขอเข้าห้องหน่อยนะ โอเค
ไปทางหน้าด้วย
โอเคสิ
โอเคโอเคโอเคครับ
ล็อกซี่ห้ามบอกเฌอแตมโอเคไหม
โอเคครับโอเคครับ
เรียบร้อย ล็อกซี่ขี่ม้าถอยหลังไปเลย
ขออนุญาตนะครับล็อกซี่ อันนี้แม่ปูเป้ต้องแบบไล่คาถาแบบว่าให้ประตูมันเปิดอ่ะ
เอสเปรสโซ่ประตูน้ำ เดือดร้อนแล้ว
ประตูพัง
ตายแล้วสงสัยแม่จะไล่คาถาผิดไปเดี๋ยวมาเก็บให้นะจ๊ะ โย
อะไรครับ
มาเร็ว
เฮ้ยตัวอะไรน่ะตัวที่กำลังดังน่ะ
ลาบูบู
ลาบูบูเต็มเลยนี่แม่ปูเป้ซื้อมา
ก็ซื้อให้เฌอแตมแต่มันไม่ใช่ของจริงอันนี้ร้านขายตุ๊กตาข้างทางตัวละ100 กว่าบาท
แพงมากเลยนะของจริงอ่ะ
แพงมากคือราคาเขาจริงๆอ่ะเป็นหลักร้อยแต่ตอนเนี้ยฮิตกันจนแบบหาซื้อไม่ได้แล้วคนที่ขายอ่ะเขาก็ขายเป็นพันๆเฌอแตมก็อยากได้แม่ก็แบบโอ้ไม่ได้นะถ้าจะแพงขนาดนั้นแม่ก็เลยซื้อแบบร้านตุ๊กตาข้างทางที่เขาเอามาทำเป็นกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย150
อุ้ยนั่นอีกตัวนึงนี่
ใช่กันเนี่ยตัวละ100อ่ะนี่ไงไปจุ๊บกับกระจกเฉยๆไม่ใช่ของจริงตอนนี้ก็เลยมีอยู่2บูมี2บูอ๋อเฌอแตมเขาทำบ้านนี่ลาบูบู นี่มีกระต่ายมานั่งคุยกันอยู่เมื่อกี้เห็นไหมกระต่ายอึอยู่ด้วยนะ
โอ้โหอึไปคุยกับเพื่อนไป
อ๋อ
มีความสุข
คงเหงาอะอยู่คนเดียวตอนอึ แล้วก็มีน้องหมา มีแมวจางอุ้ยเขาทำบ้านน่ารักแล้วในบ้านหมามีอะไรเนี่ยถ้าหมามาอยู่นี่แล้วในบ้านหมาแม่คิดว่าต้องมีอะไรอุ้ย
กล่องสุ่ม
ลาบูบูมากะลองของจริง limited
โอ้โห เราเจอของจริงแล้ว
จาก Pop Mart ด้วยนะโห limited มีกล่องเดียวในโลกอันนี้เฌอแตมทำ
ออกจะเป็นเวอร์ชั่นน่ากลัวหน่อยนะ
โย
ดูแบบว่า
เราถามหน่อยว่านี่ลาบูบูหรือโดเรมอน
มีกระเป๋าวิเศษด้วย
มีกระเป๋าวิเศษอุ้ย
มีของ
มีของ
ข้างกล่องนี้มีไหมบอกว่าเราจะได้ตัวอะไร
เขายังไม่ได้ทำอ๋อถ้าเป็นกล่องสุ่มไม่บอกอยู่แล้วเราต้องแกะถึงรู้แต่จะบอกว่าถ้าซื้อยกเซตนะ ซื้อยกเซต6กล่องอย่างเงี้ยเขาจะมี6สี standard ตัวสีพิเศษอ่ะมันจะ random อ่ะในหลายๆกล่องจะมีสัก1ตัวเป็นสีน้ำตาล คือตัวอื่น6สีที่เป็นธรรมดาเขาจะสีแบบมาการองอ่ะหวานๆอ่ะชมพูครีมน้ำตาลอ่อนฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี้เราซื้อมากล่องเดียวก่อนมาสุ่ม
ไอ้เฌอแตมเขาซื้อมาสุ่มดูสิเขาจะให้ตัวไหน มีตัว
โอ้โห ตัวนี้ที่ลิซ่าถือ
ใช่ตัวนี้คือ limited เลยโยเฌอแตมได้ตัวแล้ว
โอ้
เขาเรียกตัว secret เฌอแตมได้ secret สีน้ำตาล
โอ้ย แต่ทำไมมันยุยี่ยุบยับยุบยับบูบี้กันนะ
สงสารเฌอแตมจังเลย โยว่าไม่ได้นะเขาไม่ได้ใช้ลาบูบูธรรมดาของเฌอแตมนี่พร้อมแต่งตัวด้วยนะ เพราะเดี๋ยวนี้เขามีเสื้อผ้าลาบูบูขาย
โหนี่จัด prop มาเต็ม
ติดโบซื้อเสื้ออุ้มตุ๊กตาแล้ว
โอ้โห
เฌอแตมเจ๋งอะ
เหลือแต่เอาไปทำสร้อยคอกระเป๋า
เออจริง จริงๆต้องคล้องได้ด้วยนะ
เออเห็นคนเอาไปคล้องกระเป๋าเยอะแยะเลยนะ
หรือว่าแม่เอาไปทำที่คล้องกระเป๋าแล้วเซอร์ไพรส์เฌอแตมของไปรับเย็นนี้
ตอนนี้ฮิตเป็นมากแล้วตัวนี้เขาเลิกฮิตแล้วเหรอครับเนี่ยโกโกวาเนี่ย
โกโกวา โอ้จริงเดี๋ยวนี้ คนไม่สนใจโกโกวาแล้วว่าชุดเรายังมีอยู่เลยนะไม่ได้ใส่เลยอ่ะเจอแล้วนั่นไง
เอามาทำรีวิวแน่เลยอ่ะ
เอามาตั้งกล้องถ่ายเล่นกับบ้านลาบูบู
เออหรือไลฟ์ก็ได้นะเฌอแตมช่วงนี้ชอบไลฟ์นี่
ใช่ค่ะไปดูเฌอแตมไลฟ์ได้นะที่ Instagram Tam Story Official
เออเฌอแตมเดี๋ยวนี้ไลฟ์บ่อยนะ
ไลฟ์บอยไลฟ์บอย
คุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่ก็จะครบแล้วนะคะทั้งขาตั้งทั้งกุญแจบ้านนะคะเดี๋ยวแม่มาเก็บอันนี้ให้เฌอแตมด้วยให้เรียบร้อย ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ